สำหรับคนที่อยากจะทำปลากัดลายธงชาติ ที่ต้องการให้ เปอร์เซ็นต์เยอะๆ คุณภาพดีๆ ปลาสวยๆเยอะๆ ควรดูคลิปนี้ครับ ครับคลิปนี้ผมได้คุยกับลุงดำสามห่วง ก็คือเป็น breeder คนหนึ่งที่ พัฒนาปลากัดลายธงชาติ ซึ่งก็ได้รับรางวัลมากมายครับ ส่งเข้าประกวดได้หลายเวทีก็ได้รับถ้วยรางวัลมากมาย ก็คือมี คนมาซื้อเอาไปประกวดเยอะแยะมากมายครับ ก็คือเทคนิคเกี่ยวกับการ คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลากัดลายธงชาติ เพราะลุงดำแกก็ เป็นกูรูทางด้านปลากัดลายธงชาติอยู่เหมือนกัน ก็ทำปลากัดลายธงชาติเนี่ยประกวดเยอะแยะเลย ผมก็ได้คุยกับลุงดำแล้วก็ ขอให้ลุงดำ ถ่ายคลิปเพื่อจะเอามา ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ได้ดูกันว่า ปลากัดลายธงชาติเนี่ยวิธีการเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลากัด เลือกยังไง สมมติเราได้พ่อแม่พันธุ์มาแล้วคู่นึง มาผสมกันพบได้ลูกออกมา มันก็การนี้เราก็จะคัดเลือก ลูกในคอกเดียวกันเนี่ยเอามาเข้ากันเนี่ยเราจะเลือกลักษณะแบบไหน ตามมาเลยครับ มาดู การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลากัด ตามสไตล์ของลุงดำสามห่วง
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ผู้ที่รักปลากัดสีธงชาติ ผมลุงดำสามห่วง วันนี้จะมาเสนอแนะวิธีการเพาะพันธุ์ปลากัดสีธงชาติ ให้ได้ลูกออกมาสวยๆเยอะๆหนึ่งเลยเราต้องเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน พ่อพันธุ์ที่ลุงดำจะใช้ ก็จะมีอยู่สองแบบ แบบแรก พ่อพันธุ์สีเต็มสีเข้มสีครบ สวยๆ กับพ่อพันธุ์ที่ลอกออกมาเป็นตัวขาวๆอมชมพู แม่พันธุ์ก็จะเตรียมไว้เช่นกันเหมือนกันคือจะมีตัวสีสีเข้มตัวหนึ่งกับที่ลอกขาวตัวหนึ่ง ถามว่า ทำไมถึงใช้แบบนี้ คือปลาตัวที่ ที่สีเต็มสีครบพวกนี้มันจะเป็นยีนเด่น ส่วนตัวที่เป็นสีขาวที่ลอกเป็นสีขาวพวกนี้เป็นยีนด้อย ถ้าเราเอา ตามแบบที่ลุงดำบอกก็คือ ตัวสวยสีครบเข้ากับตัวขาวเนี่ย มันจะเป็นการผสมผสานของยีนเด่นกับยีนด้อย การจ่ายลูกออกมามันจะได้สวยๆเยอะบ้าง แต่ถ้าใคร เอาสีสีเต็มสีครบเข้มๆเข้ากับเข้มๆสวยๆนะ ทำได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวสวยของลูกปลาที่ออกมา จำนวนมันจะไม่ค่อยได้ ได้อยู่แต่น้อยอ่ะ เพราะมันเป็นการที่ว่าเอายีนเด่นกับยีนเด่นเข้าด้วยกัน มันเลยกลายเป็นล้น นี่แหละ คือจุดที่ว่าบ้านลุงดำมีปลาสวยๆออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวลุงดำจะให้ดู ตัวอย่างของ พ่อแม่พันธุ์ที่ว่าลุงดำเตรียมไว้ อันนี้พอเป็นตัวอย่างพอสังเขป เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ลุงดำรับประกันเลยว่าลูกปลาที่ออกมาจะได้สวยๆจำนวนครบๆ เพราะว่าปลา ปลาธงชาติ จุดที่ทำยากที่สุดคือแถบขาวของชายน้ำ ซึ่งไอตัวที่จะแจกแถบขาวชายน้ำได้ก็คือไอปลาที่ลอกตัวขาวๆนี่แหละ ลองดูนะครับ เห็นผลดีจริงๆ สวัสดีครับ
ครับหลังจากที่ได้ฟังลุงดำ พูดถึงเรื่อง การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลากัดลายธงชาตินะครับ มันก็เกี่ยวกับเรื่องยีนสีที่ผมพูดบ่อยๆ ก็คือถ้าเราทำปลากัดสวยงามนะครับปลากัดสวยงามเนี่ย คือการพัฒนาปลากัดสวยงามเนี่ยแล้วก็คือทำให้เกิดยีนด้อยจากปลากัดตามธรรมชาติ ก็คือเขาปลากัดธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นสีเข้มๆสีเขียวอะไรพวกเนี้ยเราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆพัฒนามาเป็นสิบสิบปีจนได้เป็นปลากัดสวยงาม ก็คือทำให้มันเกิดยีนด้อย เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาปลากัดลายธงชาติเนี่ย ตัวที่สวยๆยีนเด่น สีเยอะๆ ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยลักษณะเหมือนกันเนี่ยเอาเข้ากันเนี่ยก็จะเกิดสีล้นอย่างที่ลุงดำบอก เกี่ยวกับเรื่องยีนสีก็คือการดึงยีน สมมติเราได้ปลาสวยๆเนี่ยปลาลายการลายธงชาติเนี่ยสวยๆ สี pattern สวยเลย เราก็ต้องหาตัว อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสีที่ อ่อนลงมาคือเป็นยีนด้อยเพื่อเป็นการ ดึงยีนดึงยีนกลับมาไม่ให้มันเกิดการ over คือการสีล้นเกินไป อ่ะครับนี่คือเทคนิค เกี่ยวกับการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลากัดลายธงชาติครับจากลุงดำ สามารถติดต่อ ปลากัดลายธงชาติได้ที่ลุงดำ ก็คือใน Facebook ลุงดำสามห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ให้ ถ้าสนใจลองติดต่อดูเพราะปลากัดของแกนี่เป็นปลากัดทำเป็นสายเกี่ยวกับขวดโดยเฉพาะก็คว้ารางวัลมาได้มากมายครับ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับคนที่รักและก็อยากจะทำปลากัดลายธงชาตินะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ